สวัสดีค่ะ เย็นวันพุธ สีเขียว แต่ข้อยใส่สีอันนี้ ใส่สีดำไปแล้วล่ะมื้อเช้า ยายก็ว่าข้อยเด้อ ข้อยใส่สีดำให้อยู่ ไว้ทุกข์อยู่ มีแต่ลมค่ะ ฝนรินแล้วหายไปแล้ว วันนี้มีแต่ลม ให้กำลังใจเพื่อนเด้อจ้า กำลังใจต้องการทุกวัน เป็นหยัง เพราะกำลังใจก็คือยอดวิว ข้อยมีเพื่อนมาให้กำลังใจมื้อละ 2,000 3,000 คือยอดวิวแต่ละวัน พวกเจ้าคิดเบิ่ง แล้วทำไมข้อยสิบ่มีแรงไปต่อ ติดเหลืองเลยโปรไฟล์ ข้อยไปต่อ เพราะเพื่อนให้ข้อยทุกวัน คอนเทนต์ใดส่งไปได้ทุกวัน ได้เล็กได้น้อยก็ได้ 10 วิวก็เอา 2 วิว 3 วิว เอาหมด เพราะเพื่อนทำให้มียอดวิว ฉะนั้นต้องขอบคุณเพื่อนด้วยค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อน เพื่อนให้ข้อย ข้อยให้เพื่อน เฮ็ดไปโลดค่ะ ให้ไปโลด แค่กำลังใจ เพราะเขาก็จะมาให้เฮา ตามคนใหม่มาพร้อม เป็นดีอยู่ค่ะ ข้อยติดเหลือง แต่ว่าเดี๋ยวนี้โปรไฟล์เขียวแต่เข้าแดชบอร์ดไม่ได้เป็นวันที่ 3 ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าไม่เป็นไร ข้อยยังส่งคอนเทนต์ได้ ข้อยยังไปคอมเมนต์ กดไลค์ให้เพื่อนได้ ก็ถือว่ามันดี สิ่งดีคือข้อยได้คนใหม่ วันนี้ข้อยขอบคุณไปแล้ว 50 คน แม่นบ่ค่ะ ข้อยถือว่าเหลืองก็คือเรื่องของโปรไฟล์กับเบต้าเอา กับ AI หน้าที่ข้อยส่งคอนเทนต์ข้อยก็สิส่งไป ปฏิสัมพันธ์ข้อยสิปฏิสัมพันธ์ เมื่อวานข้อยปฏิสัมพันธ์คักเลยค่ะ 300 กว่าหลัง เอาอยู่ว่าซั่น รู้ว่าตัวเองติดเหลืองต้องทำให้มันหายแหม ตื่นเช้ามายังไม่หาย แต่เผอิญกลับมาหาย แต่ยังเข้าแดชบอร์ดบ่ได้ แต่ทำไมถึงรู้ยอดวิว ไปดูในข้อมูลเชิงลึกแต่ละคอนเทนต์ คอนเทนต์ คอนเทนต์ตัวเอง เบิ่งได้ค่ะ แล้วเอามารวมเบิ่ง อ๋อ เพื่อนก็ให้กำลังใจกูนี่หว่า แล้วกูจะท้อถอยทำไม 1 วิวก็เพื่อนให้ 2 วิวก็เพื่อนอ่าน บ่ต้องท้อถอยเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ ผู้ใดท้อได้ถอย ไปต่อ คนที่เขาได้ผู้ติดตาม 10 ล้าน 700,000 800,000 เขาต้องผ่านจุดที่เราเคยเป็นมาแล้ว แต่เขาไปต่อได้ เพราะกำลังใจจากเพื่อนทั้งนั้น AI ให้บ่เป็นดอกค่ะ กำลังใจมันกดไลค์ให้เฮาบ่ได้ มีแต่เพื่อนเรานี่ล่ะค่ะให้เฮา บ่ขอบคุณเพื่อนสิขอบคุณไผแม่นบ่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนเด้อ ให้กำลังใจไปต่อ สู้ไปค่ะ ช่องเล็กๆ จับมือช่องเล็กๆ ไป คนใหม่ๆ ของช่องใหญ่ๆ จะมาดันเราขึ้น ดันแบบไหนเขาจะมาติดตามเรา มื้อนี้ข้อยได้แล้ว 50 เห็นบ่ค่ะ เขามาเมื่อเราไปมีปฏิสัมพันธ์ ช่องใดก็